คือการตัดตัวมันเว้ยตัวหนึ่ง
อยู่หน้าเราเนี่ย เออนั่นแหละ
กู เบื่อว่ะมึงเล่นอย่างนี้ใช่ไหมพวกเหี้ยนี่ ตัดได้นะ
เอาอะไรวะ เอา
ฮาร์เบอร์น่าจะอยู่
เอา
นั่นแหละ
เอา
อะไรอ่ะอยู่ไว้ตรงนั้นแหละ
คุยเหม็นจังเลย เหี้ยแม่คุยอะไรสัตว์
พี่ลงใส่ให้นะไป เบ็ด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 บอลเซต
อยู่วอหมดวอหมดเว้ยวอหมด
เอ็มไอ้เหี้ยเกิดยิงไม่ตาย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไม่ตกใจ
โอ้ยกูยิงตอนแรกมันถูกเลย
ที่เลยหนาที่
เจอจังเลย อยู่แถวเนี้ย
เขาจะชุบกูนี่เอง
โอ้ย ช่วยมึงดิช่วย ไม่ใช่
ไม่รู้ มันจะไปตกตรงตัวไหนของโลกวะ
จะตายเลยเหี้ย
โอ้ย
โอ้ย120ไอ้เหี้ย เล่นปืนแม่ง หาย
โอ้เอ็ด
วอลตาเต็มเลยมองไม่เห็นอ่ะ เอาตายเลยเหี้ยอะไรวะ
ซายุเหรอฮอมี่
เจ็บอยู่นะวะ
ไม่เห็น
โอ้โอ้ยเอาอีก
โอ้ โอ้ อะไรวะน่ะ อ้าว
วิ่งยิงด้วยสัตว์มาดิ
เอาประเด็นตายครับ
มาแล้วมาแล้ว
โง่ เว้ย ยิงอะไรเนี่ย
เขาจะ
เออ
ไป
อุ้ยไม่ตาย
ทำตัว
I'm sorry. What?
หัวไม่ถึง
เอาไอ้เหี้ยเอา โคตรสวยทำไมกูตายอ่ะ เอาไอ้เหี้ยกูแฟนโคตรสวย มันรู้เหรอ
มันรู้
มันไม่รู้หรอกไม่เหี้ย
กูสแปมมันก่อนนะ
วอเอ อันตีเอแฮนแล้วเอ
ยี่เหมือน
ใต้ล่างเอ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ในหน้ารูยังไม่ได้ฮิว106
พวกมึงดูเหี้ยอะไรเนี่ย
เออ ผมด้วย
ลูกคุณ
ก็
แล้วกูเก็บอันติ
โอ้ย
ไป แล้วกูผู้จัด
โอ้ย
มันจะลึกในกลุ่มพวกกูได้แบบ กินอะไร
ฮ่าฮ่า มาเนี่ยหัวกูตัวหนึ่งสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าตัวเอง
90
เอาแล้วเนี่ยลืมไป
ไม่ตายโฟมดูสกินกู
ครับ ก็มันยิงตัวนึง
เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัส
คุยอะไรไหลเหี้ย
มึงไป
ละ พี่ดูท่ามันดิ มึงหันหลังไว้ดิ
โอ้ยโดนเหี้ยเนี่ย
มีหมดมีหมดมีหมด50 มี50
So you running late อ้าว
มาแล้วจัดให้
อ๋อ80
จูนยังเยอะแต่แกะ
เฮ้ย
มันเป็นกู
โอ้ย โอ้ยทำไมกูยิงมันไม่ตายวะ
ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่
ปืน
เพื่อนผมเพื่อนผมพี่เพื่อนผม
ปืนกู
เพื่อนผมครับพี่โอ้โหแม่งโคตรเก่ง
เรียกใครเนี่ย
ปืนกูปืนกู